ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ รายการคนอวดผี จับตาดูเทปแตงโม หลังโพสต์อีก 2 วัน เหตุโดนดราม่าหนัก งดออกอากาศไม่มีกำหนด จากกรณีรายการดังอย่างคนอวดผี ได้ปล่อยคลิปตัวอย่างรายการเทปหน้า พร้อมข้อความระบุว่า พุธนี้คนอวดผีปีเสือ ย้อนรอยสะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศ แตงโมนิดา กับเพื่อนแท้แอนนา และฮิปโป ครั้งแรกของการเชิญวิญญาณแตงโมนิดา มาสื่อสารกลางรายการ จนได้ยินเสียงปริศนา โมจะไม่ไปไหน จนกว่า ต่อมาในโลกออนไลน์ได้เกิดประเด็นดราม่าอย่างหนัก หลังรายการคนอวดผี ได้มีการนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับการสื่อสารกับดวงวิญญาณแตงโมนิดา จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม ก่อนที่จะระงับการออกอากาศโดยไม่มีกำหนด ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ในเพจรายการคนอวดผีกันจำนวนมาก เมื่อทางเพจได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความว่าอีก 2 วันเตรียมพบกับริวจิตสัมผัส และเจนยานทิพย์ที่จะมาปลดทุกข์คนบรรเทาทุกข์ผี เป็นสื่อกลางบอกเล่าเรื่องราว แทนโลกวิญญาณที่ไม่มีโอกาสได้พูด ซึ่งหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ว่าอยากดูเทปแตงโม และเฝ้ารอกันเป็นอย่างมาก หลังประกาศระงับออกอากาศอย่างไม่มีกำหนด ทั้งนี้ต้องรอดูอีกทีว่าเทปดังกล่าวจะได้ออกอากาศหรือไม่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ